สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องนี้เลย The Red Company นะครับ เอเจนซี่ระดับโลกที่ตอนนี้ดูแลพอร์ตงานอินเตอร์ให้กับลิซ่าของเราทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขานั้นน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง แน่นอนอยู่แล้วว่าการที่ลิซ่าฝากอนาคตการทำงานในระดับสากล ไว้กับบริษัทที่มีโปรไฟล์แข็งแกร่งขนาดนี้ ย่อมหมายความว่าทุกย่างก้าวถูกวางแผนมาเป็นอย่างดี และล่าสุดก็มีประเด็นที่ทำให้แฟนคลับทั่วโลกต้องมานั่งวิเคราะห์กันอีกครั้ง เมื่อ Instagram อย่างเป็นทางการของ The Red Company ได้โพสต์รูปของลิซ่าจากงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานที่ผ่านมา ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามและสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการแฟชั่น แต่ความน่าสนใจไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ความสวยของลิซ่าครับ ประเด็นมันอยู่ที่แคปชั่นและการแท็ก ในโพสต์นั้นมีการแท็กบัญชีของลิซ่า @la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 m และที่น่าประหลาดใจคือมีการแท็กแบรนด์ Maison Margiela หรือ Margiela ซึ่งเป็นแบรนด์ของชุดโอตกูตูร์ที่ลิซ่าสวมใส่ไปร่วมงานในวันนั้นด้วย ทันทีที่โพสต์นี้ปรากฏขึ้น แฟนคลับฝั่งอินเตอร์และนักวิเคราะห์แฟชั่น ต่างก็เริ่มตั้งข้อสังเกตกันอย่างจริงจัง พวกเขาบอกว่าการกระทำของ The Red Company ครั้งนี้มันมีนัยยะซ่อนอยู่ เพราะโดยปกติแล้วการที่เอเจนซี่จะโพสต์ผลงานของศิลปินในสังกัด ก็ไม่จำเป็นต้องแท็กแบรนด์เสื้อผ้าเสมอไป หากไม่มีความร่วมมือพิเศษ หรือดีลทางธุรกิจที่เกี่ยวข้อง การลงแค่รูปและแท็กศิลปินก็เพียงพอแล้ว เพราะตัวศิลปินเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของบริษัทที่พวกเขาต้องการโปรโมทอยู่แล้ว The Red Company สามารถจะลงแค่รูปของลิซ่าเดี่ยวๆ เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของเธอในงานก็ได้ แต่นี่พวกเขาเลือกที่จะแท็กทั้งลิซ่าและแบรนด์ Maison Margiela ควบคู่กันไปอย่างจงใจ ประหนึ่งว่าต้องการให้ชื่อของทั้งสอง ปรากฏอยู่คู่กันในสายตาของสาธารณชน จากจุดนี้เอง ทฤษฎีต่างๆ ก็เริ่มผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด แฟนคลับจำนวนมาก คาดการณ์กันว่านี่อาจจะเป็นการสปอยล์หรือการบอกใบ้ถึงโปรเจกต์ยักษ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นไปได้ไหมว่านี่คือสัญญาณของการร่วมงานครั้งใหม่ ระหว่างลิซ่ากับแบรนด์เสื้อผ้าชั้นสูงสัญชาติฝรั่งเศสอย่าง Maison Margiela ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์ที่ล้ำสมัย และคอนเซปต์ที่ไม่เหมือนใคร การคาดเดานี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยแม้แต่น้อย หากเรามองย้อนกลับไปที่เส้นทางสายแฟชั่นของลิซ่า เธอไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์หรือ ambassador ที่สวมใส่เสื้อผ้าตามที่แบรนด์กำหนดอีกต่อไปแล้ว แต่เธอกลายเป็นแฟชั่นไอคอนที่สามารถสร้างเทรนด์และมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคทั่วโลก การร่วมมือกับแบรนด์ต่างๆ ของเธอในปัจจุบันจึงมักจะอยู่ในรูปแบบที่ลึกซึ้งกว่าเดิม อาจจะเป็นการร่วมออกแบบคอลเลกชันพิเศษ หรือการเป็นพาร์ทเนอร์ในระดับที่สูงขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งการได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับตำนานอย่าง Maison Margiela ก็ถือเป็นการยกระดับโปรไฟล์ของเธอในโลกของโอตกูตูร์ไปอีกขั้นอย่างไม่ต้องสงสัย ลองจินตนาการถึงความเป็นไปได้ดูสิครับ หากลิซ่าได้ร่วมงานกับ Maison Margiela จริง ๆ มันจะเป็นการผสมผสานที่น่าตื่นเต้นขนาดไหน ระหว่างภาพลักษณ์ความเป็นป๊อปสตาร์ระดับโลกของลิซ่า กับแนวคิดทางแฟชั่นที่เต็มไปด้วยปรัชญาและความลุ่มลึกของมาเจล่า มันอาจจะออกมาในรูปแบบของคอลเลกชันแคปซูลลิซ่า X Maison Margiela ที่ผสมผสาน streetwear เข้ากับความหรูหราแบบ deconstruction หรืออาจจะเป็นแคมเปญระดับโลกที่นำเสนอลิซ่าในมุมมองใหม่ที่แฟนๆ ไม่เคยเห็นมาก่อน ความเป็นไปได้นั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าในความเป็นจริง เรายังไม่มีใครรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของการแท็กนี้คืออะไร มันอาจจะเป็นเพียงการให้เกียรติแบรนด์ที่สร้างสรรค์ชุดอันงดงามให้กับศิลปินของพวกเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณลับๆ ถึงโปรเจกต์ที่กำลังจะมาถึงจริง ๆ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้วงการต้องจับตามอง The Red Company ถือเป็นหนึ่งในเอเจนซี่ที่ทรงอิทธิพลระดับโลก การกระทำทุกอย่างของพวกเขาบนโซเชียลเน็ตเวิร์กย่อมผ่านการคิดและไตร่ตรองมาเป็นอย่างดี ทุกการโพสต์ ทุกการพิมพ์ข้อความ มันคือการสื่อสารที่มีผลต่อภาพลักษณ์และมูลค่าทางธุรกิจอย่างมหาศาล ดังนั้นเราคงต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับว่า ภายในปีนี้หรือต้นปีหน้า จะมีข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ระหว่างลิซ่ากับ Maison Margiela มาให้พวกเราได้ตื่นเต้นกันหรือไม่ และจากประเด็นเรื่องแบรนด์แฟชั่น ก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาพูดถึงตัวงานที่ลิซ่าไปปรากฏตัว นั่นก็คืองานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน ซึ่งการปรากฏตัวของเธอในครั้งนั้น ได้สร้างปรากฏการณ์ความงามที่ถูกนำไปเปรียบเทียบและวิเคราะห์กันอย่างกว้างขวาง ทั้งในฝั่งแฟนคลับอินเตอร์ และฝั่งเกาหลีใต้ มีการหยิบยกประเด็นเรื่องการเอาตัวรอดจากแสงแฟลชของลิซ่าขึ้นมาพูดคุยกันอย่างออกรส เริ่มกันที่ฝั่งอินเตอร์ก่อนเลยครับ เป็นที่รู้กันดีว่าการถ่ายภาพบนพรมแดงของงานระดับโลกในฝั่งตะวันตกนั้น ขึ้นชื่อเรื่องความโหดและความ real กล้องของช่างภาพอินเตอร์นั้นเปรียบเสมือนเครื่องจับเท็จที่ทรงพลัง พวกเขาจะสาดแสงแฟลชที่แรงและคมชัดเข้าใส่คนดังอย่างไม่ปราณี เพื่อเก็บรายละเอียดทุกอณูบนใบหน้าและร่างกาย ความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผยออกมาบนภาพถ่าย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย ความไม่สม่ำเสมอของสีผิว หรือเมคอัพที่เกลี่ยได้ไม่ดีพอ มีคนดังมากมายที่ต้องตกม้าตายเพราะแสงแฟลชเหล่านี้ แต่สำหรับลิซ่าแล้ว เธอกลับเอาอยู่หมัดอย่างสมบูรณ์แบบ ในทุกๆงานที่เธอไปร่วม ไม่ว่าจะเป็นงานแฟชั่นวีค งานอีเวนต์ของแบรนด์ดัง หรือแม้กระทั่งงานพรมแดงใหญ่ๆ ภาพที่ออกมาแสดงให้เห็นถึงความเป๊ะปังในทุกมิติ ใบหน้าของเธอไร้ที่ติ การลงรองพื้น การ shading การลงไฮไลท์ ทุกอย่างมันกลมกลืนและเนียนสวยไปหมดราวกับภาพวาด ไม่มีส่วนไหนที่ดูหนาเตอะ หรือเป็นคราบ ไม่มีอะไรที่ดูขัดแย้งหรือดูโปะเลยแม้แต่น้อย มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพขั้นสูงสุดของทีมงานเบื้องหลัง โดยเฉพาะช่างเมคอัพคู่บุญอย่างพี่ Maeng ที่เข้าใจโครงสร้างใบหน้าของลิซ่า และสภาพแสงในแต่ละงานเป็นอย่างดี พอตัดภาพกลับมาที่การถ่ายภาพของช่างภาพเกาหลีใต้ สถานการณ์ก็แตกต่างออกไป แต่ก็ท้าทายไม่แพ้กัน ทุกคนทราบดีว่าสไตล์การถ่ายภาพของช่างภาพเกาหลี มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นก็คือความสว่างวาบ หรือที่เรียกว่า white wash แสงแฟลชจะสว่างจ้าและหวาโผลนจนแทบจะลบเลือนรายละเอียดบางอย่างออกไป ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบสุดหินสำหรับทีม makeup artist หากแต่งหน้าไม่ดีพอ ไม่ว่าจะเป็นการ contour กรอบหน้าที่อ่อนเกินไป หรือการลงไฮไลท์ที่ผิดตำแหน่ง เมื่อเจอแสงแฟลชสไตล์เกาหลีเข้าไป ทุกอย่างจะถูกกลืนหายไปกับความสว่างทำให้ใบหน้าดูแบน ขาดมิติ หรือในทางตรงกันข้าม หากแต่งหน้าเข้มเกินไปเพื่อให้สู้กับแสงแฟลชมันก็จะดูหนาและไม่เป็นธรรมชาติเมื่อมองด้วยตาเปล่า ดังนั้นการหาความ balance ที่พอดีจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก และต้องอาศัยความเข้าใจในเทคนิคการแต่งหน้าเพื่อสู้กับแสงแบบนี้โดยเฉพาะ แต่สำหรับลิซ่าในวันเทศกาลหนังปูซานวันนั้น เธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทีมงานของเธอคือเบอร์หนึ่งอย่างแท้จริง พี่ Maeng ได้เนรมิตลุคนี้ให้กับลิซ่าได้อย่างไร้ที่ติ ทุกเสียงชื่นชมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือบาร์บี้ในชีวิตจริงที่สวมชุดของโอตกูตูนมาเดินบนพรมแดง ทุกองค์ประกอบบนตัวเธอ ตั้งแต่เสื้อผ้า หน้า ผม เมคอัพ มันสอดประสานและส่งเสริมกันได้อย่างลงตัวที่สุด ภายใต้แสงแฟลชที่สว่างจ้าของเหล่าช่างภาพเกาหลี เมคอัพของลิซ่าไม่เพียงแต่ไม่เลือนหายไปเท่านั้น แต่มันยังคงเผยให้เห็นมิติของใบหน้าได้อย่างชัดเจนและงดงาม การ contour กรอบหน้ายังคงความคมชัด ไฮไลท์ที่ลงไว้ตามจุดต่างๆ ก็ยังคงเล่นกับแสงไฟได้พอเหมาะ จนทำให้ผิวของเธอดู glow สวยสุขภาพดี ไม่ได้ดูมันเยิ้มหรือแห้งด้าน ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบไปหมดจนน่าทึ่ง ความงามราวกับภาพดันของลิซ่าในวันนั้น ไม่ได้สร้างความประทับใจแค่แฟนคลับหรือสื่อมวลชนเท่านั้น แต่มันยังส่งผลกระทบไปถึงเหล่าช่างภาพที่อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงอีกด้วย มีรายงานและคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ในงานว่า บรรดาช่างภาพที่เคยผ่านการถ่ายภาพคนดังมานับไม่ถ้วน ต่างก็พากันตะลึงในความงามของเธอ หลายคนถึงกับอึ้งจนลืมกดชัตเตอร์ไปชั่วขณะ เพราะมัวแต่จ้องมองความงามที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา บางคนถึงขั้นที่ต้องลดกล้องลง เพื่อใช้ดวงตาของตัวเองซึมซับภาพความงามนั้นเอาไว้ เพราะรู้สึกว่าความสวยของเธอทะลุออกมาจากเลนส์กล้อง มันคือออร่าของซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่แผ่กระจายออกมาจนทำให้ทุกคนต้องหยุดนิ่ง นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนัก บนพรมแดงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความแข่งขัน การที่ลิซ่าสามารถสะกดให้ทุกคนตกอยู่ในภวังค์ได้ขนาดนี้ ย่อมเป็นเครื่องยืนยันถึงสถานะไอคอนของเธอได้อย่างชัดเจน นี่จึงเป็นอีกครั้งที่ลิซ่าได้สร้างความแตกตื่น และสร้างความฮือฮาให้กับคนทั้งทั่วโลก ไม่ใช่แค่การออกงานเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการสร้างแรงกระเพื่อมถึง2ครั้งซ้อนจากงานใหญ่ระดับประเทศและระดับโลก ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าทึ่งกับความสามารถในการสร้างปรากฏการณ์ของลิซ่าได้มากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญคือความยอดเยี่ยมของทีมงานเบื้องหลังที่โคตรจะ professional ที่คอยสนับสนุนและผลักดันให้ลิซ่าเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่ในทุกๆเวที อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ